ตอนที่สิบ สิบสามอสุรกาย ไม่มีใครรู้ว่าถ้ำที่ห้าในแดนสวรรค์วิญญาณเทพซึ่งมีจักรพรรดิเทพฉิงหลินอยู่นั้นหน้าตาอย่างไร แม้กระทั่งขนาดก็ไม่รู้ มีเพียงฉิงหลินเท่านั้นที่เข้าไปได้คนนอกไม่อนุญาตให้เข้ามาและใครฝ่ามือจะถูกสังหาร แม้แต่ฉิงซวงก็ไม่เคยก้าวเข้าไปข้างในแม้เพียงครึ่งก้าวถ้ำที่ห้าแห่งนี้เป็นความลับของฉิงหลินแน่นอน เมื่อแสงสีม่วงจางหายทุกคนก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หวังหลินรู้สึกร่างกายแตกสลายกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยเป็นความรู้สึกประหลาดแต่ไม่รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกว่ามันคงอยู่นานมากแต่ความจริงกินเวลาเพียงพริบตาหวังหลินปรากฏตัวในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย สถานที่แห่งนี้ปกคลุมไปด้วยทรายสีดำมองไม่เห็นเส้นขอบฟ้า สายลมพัดผ่านผืนทรายดุจพายุทอร์นาโด แม้กระทั่งท้องฟ้ายังมือมนราวกับถูกห่อด้วยสีเทาๆเหนือท้องฟ้า หากมองขึ้นนานเกินไปคงรู้สึกหนักอึ้ง หวังหลินมองท้องฟ้าและยืนอยู่ในทะเลทรายสีดำสีหน้ามืดมน เขาแพร่กระจายสัมผัสวิญญาณออกไปแล้วแต่สัมผัสวินเขาซึ่งปกติปกคลุมทั้งดินแดนวิญญาณปีศาจได้ง่ายๆกลับไม่สามารถหาขอบเขตของมิตินี้ได้หวังหลินอยู่เพียงคนเดียวในระยะสัมผัสวิน ดูเหมือนทุกคนที่เข้ามากระจัดกระจายกันออกไปจนยากจะมาพบเจอกันได้ หวังหลินลอยตัวกลางอากาศทว่าเขาลอยขึ้นไปได้เพียงร้อยฟุตเท่านั้น สีหน้าพลันเปลี่ยนไปและสัมผัสวิกฤตตกลงมาจากเบื้องบนหวังหลินร่อนลงพื้นโดยไม่ลังเล ลำแสงสีฟ้าพุ่งออกมาจากตาขวาเปลี่ยนกลายเป็นโล่ฟ้าคราม วินาทีที่โล่ฟ้าครามปรากฏควันสีเทาตกลงมาจากท้องฟ้า สัมผัสเข้ากับโล่ฟ้าครามอย่างรวดเร็วในพริบตา ปัง หวังหลินถอยไปมากกว่าร้อยฟุตก่อนจะหยุดลง หวังหลินแววตาเยือกเย็นจากนั้นกำหมัดโยนออกไปโดยไม่ลังเล ร่างเงาเทพโบราณปรากฏด้านหลัง กำปั้นแฝงพลังอำนาจเทพโบราณเข้าปะทะกับควันสีเทาและทำให้มันพังทลาย ทว่าไม่เพียงแต่การพังทลายของมันจะไม่ทำให้หวังหลินผ่อนคลาย มันยังทำให้เขาหรี่ตาแคบและรีบถอยอย่างรวดเร็ว ควันสีเทาที่แตกสลายไม่ได้หายไปไหนแต่เปลี่ยนกลายเป็นควันสีเทาสิบสายทรงพลังยิ่งกว่า พุ่งเข้าใส่หวังหลินจากสิบทิศทาง หวังหลินพูดบังคับให้ล่าถอยพร้อมกับเกิดเสียงดังคะนองอย่างต่อเนื่องควันสีเทาเคลื่อนไหวไล่ล่าเขาอย่างรวดเร็วแม้มันจะถูกโล่ขัดขวางไว้จนหมดแต่แรงกระแทกก็ยังทำให้ร่างหวังหลินสั่นสะเทือน หวังหลินถอยไปมากกว่าหมื่นฟุตเมื่อเห็นควันสีเทาโจมตีอีกครั้งหวังหลินจึงพ่นแกนพลังดั้งเดิมออกมา ทั้งสองปะทะกันหวังหลินกำหมัดโยนออกไปฉากเหตุการณ์นั้นทำให้หวังหลินอ้าปากค้างอีกครั้ง ควันสีเทาสิบสายแตกสลายแต่พวกมันเปลี่ยนกลายเป็นร้อยเส้นพุ่งใส่หวังหลิน นี่มันบัดซบอะไรกันหวังหลินหนังศีรษะด้านชาเขาไม่ลำบากนักกับแรงสะท้อนของกำปั้นแรก แต่แรงสะท้อนกำปั้นที่สองนับว่าใหญ่โตทีเดียวฝ่ามือยังคงเจ็บปวดจากกำปั้น แม้ความเจ็บปวดจะหายไปในเวลาไม่นานหวังหลินไม่กล้าโยนกำปั้นที่สามออกไป ขณะที่ถอยอย่างรวดเร็วโล่ฟ้าครามล้อมรอบหวังหลินเข้าต่อต้านการโจมตีของควันสีเทา หวังหลินเคลื่อนร่างดุจเส้นยาวๆข้ามผ่านทะเลทรายสีดำพลางถอยร่นจากการไล่ล่าของควันสีเทา การเคลื่อนไหวของหวังหลินหวาดเป็นเส้นยาวๆในทะเลทราย การเคลื่อนที่พริบตาไม่สามารถใช้ที่นี่ได้และหวังหลินพยายามใช้บิดมิติแล้ว ถึงแม้จะใช้ได้แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรเขาก็เคลื่อนไปได้นิ้วเดียว ข้าเพิ่งเข้ามาแต่ก็เจอเรื่องประหลาดแบบนี้แล้วหวังหลินเผยรอยยิ้มบิดเบี้ยว เมื่อเห็นว่าควันสีเทาไล่ล่าอย่างไม่ลดละแววตาหวังหลินกระพริบจิตสังหาร แขนขวาสร้างผนึกจากนั้นหวังหลินหันกลับมาและร้องตะโกนเรียกขานสายลม เมื่อพลังกายไม่สามารถทำลายควันได้หวังหลินจึงเลือกใช้วิชาเทพ สายลมทมิฬหนาแน่นปรากฏขึ้นมาในโลกสีเทาและมังกรดำสี่ตัวปรากฏ ทว่าขณะที่มังกรดำสี่ตัวปรากฏท้องฟ้าเปลี่ยนไปราวกับทะเลคลั่ง ปรากฏควันสีเทาหลายเส้นสายนับไม่ถ้วนในท้องฟ้า พวกมันเชื่อมต่อเข้าด้วยกันกลายเป็นสายลมกวาดผ่านพื้นที่ หวังหลินตกตะลึงเมื่อเห็นมังกรดำสี่ตัวถูกกวาดผ่านออกไป รู้สึกหนังศีรษะด้านชาและรีบหนีอีกครั้ง สายลมสีเทาด้านหลังขยายใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นพร้อมกับดูดซับควันสีเทามากขึ้น ท้ายที่สุดแล้วมันกว้างกว่าหมื่นฟุตและไล่ล่าหวังหลิน หวังหลินรู้สึกถึงพลังดึงดูดจากด้านหลังสิ่งที่ทำให้เขาตกตะลึงก็คือไม่ว่าสายลมนี้จะผ่านไปตรงจุดไหน จะเกิดควันสีเทาขึ้นมาและโดนดูดซาบ ซึ่งทำให้สายลมพายุนี้ขยายขนาดใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี่มันอะไรกันแน่หวังหลินกัดฟันแน่นปรากฏเตาหลอมเทพโบราณขึ้นรอบตัวหวังหลิน พลังเทพโบราณเข้าไปในเตาหลอมทำให้เขาหายวับไปทันทีปรากฏตัวห่างออกไปพันฟุต แม้จะเป็นเพียงพันฟุตแต่ก็ทำให้หวังหลินตั้งมั่นได้สายลมใช้เวลาข้ามผ่านหนึ่งพันฟุตด้วยเวลาหนึ่งวินาที แม้เขาจะใช้พลังเทพโบราณทั้งหมดใส่ลงไปในเตาหลอมเพื่อไหลหนีมันก็ยังไม่เพียงพอ หากต้องการหลบหนีจริงๆเขาต้องทำให้สายลมหยุดลงให้ได้ ถึงแม้จะเพียงแค่หนึ่งวินาทีก็ทำให้หวังหลินพอมีหวัง หวังหลินเหวี่ยงศีรษะกลับมาและสัมผัสกระเป๋ากระบี่มากกว่าสิบเล่มลอยออกมา กระบี่ก่อตัวเป็นวังวนพุ่งเข้าใส่พายุ ตอนนี้ไม่มีเวลามารู้สึกปวดหัวเมื่อกระบี่มากกว่าสิบเล่มเข้าไปใกล้พายุหวังหลินร้องตะโกนกระบี่ระเบิด ขณะร้องตะโกนกระบี่หนึ่งในนั้นส่งกลิ่นอายทำลายล้างระเบิดกลายเป็นเศษเสี้ยวนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าใส่พายุ ขณะเดียวกันกระบี่ที่เหลือทั้งหมดก็ระเบิดไปด้วย เศษเสี้ยวนับไม่ถ้วนผ่านสายลมเข้าไปทำให้มันหยุดชะงักหนึ่งจังหวะ เตาหลอมเทพโบราณกระพริบวับหวังหลินหายตัวและปรากฏห่างออกไปพันฟุต หลังจากนั้นเตาหลอมเทพโบราณกระพริบอีกครั้ง มันกระพริบเก้าครั้งในคราเดียวหวังหลินปรากฏตัวห่างออกไปเกือบหมื่นฟุต แต่ไม่คลายกังวลสายลมหยุดชะงักไปหนึ่งจังหวะและไล่ล่าเขาต่อไป หวังหลินสีหน้าขมขื่นพลางกัดฟันแน่นแขนขวายื่นออกไปปรากฏรอยร้าวเบื้องหน้า และมีภาพมายาหอกสังหารเทพเจ้าออกมา หวงหลินถือหอกเอาไว้และโยนเข้าใส่ หอกเข้าไปใกล้สายลมทันทีและพุ่งผ่านไป กลิ่นอายทำลายล้างปะทุขึ้นและเกิดการระเบิดราวกับฟ้าดินกำลังสั่นสะเทือน สายลมแตกสลาย หวังหลินใช้โอกาสนี้กระตุ้นเตาหลอมเทพโบราณอีกครั้งและใช้มันอีกหลายสิบครั้งในคราเดียว ทว่าสีหน้าหวังหลินพลันซีดเผือดกับฉากเหตุการณ์เบื้องหลัง สายลมที่แตกสลายไปเป็นเช่นเดียวกับควันสีเทา มันเปลี่ยนกลายเป็นสายลมหลายสิบจุดมีขนาดเดียวกันและไล่ตามหลังหวังหลิน ไม่ว่าเขาจะพยายามอย่างไรก็ไม่สามารถทำให้สายลมนี้หายไปได้ยิ่งเขาโจมตีก็ยิ่งปรากฏตัว เป็นครั้งแรกที่หวังหลินเผชิญหน้ากับของแบบนี้ ด้วยระดับบ่มเพาะของตนเองจึงเห็นได้ว่าสายลมนั้นไม่มีอันใดเป็นของปลอมทั้งหมดล้วนเป็นจริง ข้าไม่สามารถสลายมันได้ทั้งใช้สมบัติและวิชาเซียนเมื่อสายลมนี้สลายไปอีกครั้งจะเปลี่ยนไปเป็นนับร้อย ข้าจะหลบมันได้อย่างไร สายลมเข้ามาใกล้ขึ้นและใช้ขึ้นและดูดซาบควันสีเทาอย่างต่อเนื่องจนทำให้มันแข็งแกร่ง หวังหลินรู้ว่าถึงจะมีเตาหลอมเทพโบราณสามารถรักษาระยะได้เพียงชั่วครู่เท่านั้น เมื่อข้าหลบมันไม่ได้ข้าก็ต้องต่อต้านหวังหลินหยุดทันทีเขาไม่ให้มันได้เพิ่มพลังขึ้นอีก เมื่อเขาหยุดลงพลังเทพโบราณเต็มไปทั่วร่างกายและร่างขยายขนาด ร่างที่แท้จริงของเทพโบราณปรากฏขึ้นอีกครั้ง ร่างสูงหลายพันฟุตคล้ายจะค้ำจุนโลกดาวเทพโบราณห้าดวงหมุนอย่างรวดเร็ว หวังหลินร้องเสียงคำรามสั่นสะเทือนทั้งโลก เขาไม่หนีอีกแล้วพลางเดินไปข้างหน้าเตาหลอมเทพโบราณกระพริบวาบและหายตัวไป ปรากฏตัวเบื้องหน้าสายลม ภายในส่วนลึกของถ้ำที่ห้าในแดนสวรรค์วิญญาณเทพมีสะพานไม้อยู่หนึ่งแห่งใต้สะพานมีน้ำสีดำไหลเอื่อย บางครั้งก็มีเงาหน้าเกลียดกระพริบอยู่ในน้ำ บนสะพานมีคนผู้หนึ่งนั่งอยู่ มองไม่ออกว่ารูปร่างหน้าตาแบบไหนแต่พอจะบอกได้ว่ารูปร่างนั้นกำลังสวมชุดเกราะ ปกคลุมร่างด้วยหมอกสีดำหนาแน่นเต็มไปด้วยพลังมารพลังมารหนาแน่นราวกับอยู่ในนรกปีศาจ ร่างกายนั่งนิ่งไม่เคลื่อนไหวเบื้องหน้ามีขวดเล็กๆลอยอยู่ปิดผนึกด้วยจุกไม้ดูไม่ออกว่าข้างในมีอะไร คนในสายหมอกสีดำค่อยๆลืมตาขึ้นสายตาเต็มไปด้วยความกระหายเลือดและเลียริมฝีปาก เอ่ยเสียงแหบพร่าคล้ายกระดูกเสียดสีกัน ใครจะออกมาเป็นคนแรกข้าไม่ได้ลิ้มรสชาติมนุษย์มาหลายปีแล้ว ตอนที่สิบสี่ไล่ล่าหนึ่ง ร่างเทพโบราณสูงหลายพันฟุตทำให้หวังหลินเหมือนกับสามารถค้ำยันสวรรค์เอาไว้ได้ เตาหลอมเทพโบราณปรากฏเบื้องหน้าสายลมทันที สายลมนี้ไม่สามารถทำลายด้วยพละกำลังได้หวังหลินเรียนรู้บทเรียนมาจากคราวที่แล้ว ขณะที่ร่างกายปรากฏดวงตาหวังหลินส่องสว่างจากนั้นร้องคำรามแทนที่จะเรียกโล่ฟ้าคราม เขาต่อต้านมันด้วยร่างกาย อยากเห็นว่าพลังของวังวนสายลมนี้จะเทียบกับร่างกายเทพโบราณได้อย่างไร สายลมเคลื่อนไหวด้วยความเร็วเต็มพิกัดและกระแทกใส่หวังหลินทันที การเข้ามาใกล้ของมันทำให้หวังหลินรู้สึกเหมือนคลื่นทรงพลังเข้าบดขยี้ร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีสายลมรุนแรงอยู่ข้างในคลื่นนี้ที่ต้องการฉีกกระชากร่างกายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เพื่อดูดซับพลังเอาไว้ด้วย ยามที่มันร่อนลงบนร่างหวังหลินได้สำเร็จและพยายามฉีกกระชากร่างกายเขามันเข้าสู่ร่างกายไปด้วย เสียงประตูดังออกมาจากทั่วร่างและหวังหลินถูกผลักดันไปสามก้าว ขณะล่าถอยเตาหลอมเทพโบราณกระพริบวาบ ปรากฏตัวห่างออกไปพันฟุตและหลบเลี่ยงการโจมตีจากสายลมสี่แห่ง หวังหลินใบหน้าเคร่งเครียด พอใช้ร่างกายทดสอบหวังหลินก็คาดคำนวณได้ว่าร่างกายสามารถต่อต่อต้านสายลมได้กี่ลูก เซียนธรรมดาทั่วไปคงถูกฉีกกระชากแม้แต่วิญญาณดั้งเดิมก็ไม่มีเหลือ ข้าเองก็รู้สึกเจ็บปวดด้วยร่างเทพโบราณนี้สายลมนี่มันบัดซบอะไรกันแววตาหวังหลินกระพริบเย็นเฉียบ แสงสีฟ้ากระพริบรอบหวังหลินพลางเกิดโล่ฟ้าครามขึ้นมา หากข้าใช้โล่ฟ้าครามและร่างเทพโบราณข้าน่าจะสามารถสลัดสายลมพวกนี้ได้หมด หวังหลินเคลื่อนร่างตรงไป สายลมสามลูกเคลื่อนที่รวดเร็วยิ่ง พวกมันเข้ากระแทกใส่โล่ฟ้าครามในทันทีจนเกิดเสียงดังคึกคะนองโล่ฟ้าครามเริ่มกระพริบวูบวาบ ผลกระทบเหนือจินตนาการทำให้หวังหลินต้องล่าถอย สายลมอีกเก้าลูกพุ่งเข้ามาหาและกระแทกเข้าใส่โล่ฟ้าครามอีก โล่ฟ้าครามหมุนเป็นวงกลมหวังหลินล่าถอยอีกครั้งไม่มีหยุด ขณะที่สายลมกระแทกเข้าใส่หวังหลินก็ล่าถอยอีกครั้งแล้วครั้งเล่า พอถึงเวลาที่สายลมเก้าลูกนั้นสลายไปหมดหวังหลินถอยออกมาไม่รู้ระยะเท่าไหร่แล้ว ถึงเขาจะเป็นเทพโบราณแต่มีแค่ห้าดาวแม้จะมีโล่ฟ้าครามป้องกันสายลม ความเจ็บปวดที่ได้รับทำให้เม็ดเหงื่อเย็นเต็มทั่วใบหน้า วิกฤตนี้ไม่จบสิ้นยังมีสายลมอีกสิบห้าลูกตั้งเป็นแถวพุ่งเข้ามาหา แม้จะใช้เตาหลอมเทพโบราณหลบเลี่ยงก็ไม่สามารถแยกไปจากสายลมได้เพราะความเร็วที่มากขนาดนั้น ตึงตัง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  เสียงสั่นสะเทือนปฐพีดังกึกก้องในเสี้ยววินาทีสายลมสิบห้าลูกกระแทกใส่โล่ฟ้าคราม และสลายไปเปลี่ยนกลายเป็นพลังสายหนึ่งอันรุนแรงโล่ถูกยกขึ้นเกือบหมดเข้าต่อต้านให้ร่างหวังหลิน ร่างหวังหลินสั่นสถานโลหิตทะลักขึ้นมาแต่หวังหลินก็กลืนลงไปร่างปลิวเหมือนว่าวขาด หวังหลินกระแทกลงใส่พื้นห่างออกไปหมื่นฟุตจนเกิดคลื่นกระแทกก่อตัวออกมา ทรายมากมายถูกเตะขึ้นสู่อากาศใช้เวลาสักพักกว่าจะหายไป บนพื้นเกิดหลุมขนาดใหญ่หวังหลินหดร่างลงจนมีขนาดเท่าปกติ เผยรอยยิ้มบิดเบี้ยวพลางดันตัวเองลุกขึ้นและเดินออกจากหลุม มองไปยังทะเลทรายสีดำเรียบลื่นหวังหลินถอนหายใจด้วยความโล่งงอกความกลัวยังคงไม่จางหายไป เป็นครั้งแรกที่ร่างเทพโบราณห้าดาวได้รับบาดเจ็บเช่นนี้ข้าไม่รู้ว่านั่นคือสายลมอะไรแต่มันทรงพลังยิ่งยวดหากข้าปล่อยให้มันแบ่งตัวอีกครั้งวันนี้ข้าคงไม่สามารถต้านทานมันได้ ใบหน้าหวังหลินมืดมนหลังจากร่างกายหลอมเข้ากับร่างอวตารเขาก็สามารถต่อสู้กับเซียนขั้นชำระสวรรค์ได้ เดิมทีเชื่อว่าตัวเองปลอดภัยพอจะต่อสู้ทุกคนได้ แต่เซียนขั้นชำระสวรรค์ระดับปลายและเซียนเฒ่าขั้นทลายสวรรค์ยังถือว่าแข็งแกร่งทรงพลังนัก แต่ตอนนี้หวังหลินรู้สึกอันตรายยามที่มองไปยังทะละทรายสีดำเขารู้สึกเหมือนกลับไปดินแดนเทพโบราณ เขาต้องระมัดระวังอย่างที่สุดพลาดเพียงครั้งเดียวถือว่าจบชีวิต ที่ผ่านมามันง่ายเกินไปการเพิ่มระดับบ่มเพาะและผสานกับร่างดั้งเดิมทำให้ข้าระมัดระวังน้อยกว่าเมื่อก่อนหวังหลินขบคิดเงียบๆกำหมัดแน่นสายตาเต็มไปด้วยความระมัดระวัง สายตานี้ไม่ปรากฏขึ้นมาเป็นเวลานานแล้ว ต้องขอบคุณวิกฤตที่เขาเพิ่งเผชิญจึงทำให้หวังหลินฟื้นความระมัดระวังที่เคยมีมาได้ที่นี่คือถ้ำของจักรพรรดิเทพฉิงหลินมันเต็มไปด้วยอันตรายข้าต้องไม่ประมาทอะไรเลย หวังหลินสูดหายใจลึกไม่ได้แพร่สัมผัสวิญญาณออกมาแต่ให้มันหมุนรอบตัวเอง ค่อยๆเดินออกมาข้างหน้า ต้องขอบคุณจิตใจที่แข็งแกร่งจึงตระหนักได้ว่ามีโอกาสที่ควันสีเทาจะปรากฏขึ้นอีก ส่วนใหญ่ก็มาจากสัมผัสวิญญาณเขา แม้ว่าพลังของควันสีเทาจะแข็งแกร่งตั้งแต่แรกเริ่มเขาก็ยังต่อต้านได้ อย่างไรก็ตามหวังหลินรู้สึกเลือนลางว่าหากแพร่กระจายสัมผัสวิญญาณออกมาอีกครั้ง สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาคงไม่ใช่ควันสีเทาแต่จะเป็นอย่างอื่น ความรู้สึกนี้ประหลาดมากมันออกมาจากการทำความเข้าใจสวรรค์มากกว่าพันปี ขบคิดอยู่สักพักดวงตาส่องสว่างขึ้นและตบกระเป๋าปรากฏธงวิญญาณในมือและเขย่าเปิดมันออก แขนซ้ายยื่นเข้าไปข้างในนำเศษวิญญาณดวงหนึ่งออกมา วิญญาณดวงนี้มีท่าทีดุร้ายแต่มันสูญเสียตัวตนมานานแล้วหลังจากหลอมเข้าไปในธงวิญญาณ มันลอยเบื้องหน้าหวังหลินอย่างเคารพหวังหลินดึงมันออกมาและชี้ใส่ระหว่างคิ้วของวิญญาณตัวนั้น วางสัมผัสวิญญาณเสี้ยวหนึ่งเข้าไป หลังเสร็จสิ้นหวังหลินก็พุ่งไปข้างหน้าผ่านไปสิบห้านาทีจึงห่างจากวิญญาณได้มากพอสูดหายใจลึก ไม่แพร่สัมผัสวิญญาณแต่ส่งข้อความออกไปแทน สัมผัสวิญญาณบนดวงวิญญาณแพร่กระจายออกมาทว่าวินาทีนั้นเกิดความรู้สึกอันตรายขึ้นในใจหวังหลิน หวังหลินตัดการเชื่อมต่อสัมผัสวินออกไปโดยไม่ลังเล วินาทีที่สัมผัสวิญญาณถูกตัดขาดหวังหลินเห็นท้องฟ้าเหนือดวงวิญญาณนั่นหมุนปั่น ลำแสงสีเทาตกลงมาจากฟากฟ้าและร่อนลงใส่ดวงวิญญาณขจัดไปให้หมดสิ้น เม็ดเหงื่อเย็นผุดออกมาจากหน้าผากหวังหลิน โชคดีที่เขาเตรียมการไว้และตัดสัมผัสวินได้เร็วจึงไม่ได้ทำให้เกิดปฏิกิริยาอะไรกับตำแหน่งเขา หวังหลินจ้องมองไปยังท้องฟ้าไกลและรู้สึกหนังศีรษะด้านชาแม้แสงสีเทาจะหายไปในเสี้ยววินาที หวังหลินรู้สึกหวาดกลัวยิ่งกว่าสายลมหลายสิบลูกรวมเข้าด้วยกันเสียอีก หลังขบคิดอยู่นานหวังหลินก็เคลื่อนผ่านทะเลทรายสีดำที่นี่ไม่มีกลางวันหรือกลางคืน ท้องฟ้ามืดมนอยู่เสมอราวกับถูกขวางด้วยพายุฝุ่น หวังหลินเดินมาไกลตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเขาไม่เห็นใครสักคนหรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตสักตัว ที่นี่ไม่มีต้นไม้สิ่งเดียวที่เขาเห็นคือทะเลทรายสีดำกว้างใหญ่ไพศาลหากมองมานานๆแม้แต่ความคิดก็มืดมน หวังหลินมืดมนมากกว่าปกติสถานที่แห่งนี้เหมือนพื้นที่ต้องห้ามเป็นคุกที่ทำให้เกิดความสิ้นหวังในใจ สิ้นหวังต่อชีวิตตัวเอง แม้เหล่าเซียนเอามาเทียบกับคนธรรมดาไม่ได้หากพวกเขาอยู่ที่นี่นานเกินไปจะทนทุกข์กับภาวะบีบคั้น ไม่เพียงแต่วิญญาณดั้งเดิมจะเปลี่ยนไปนิสัยจะชั่วร้ายมากขึ้นจนเกือบเปลี่ยนกลายเป็นมาร หากเซียนมารอยู่ที่นี่คงเหมือนดินแดนศักดิ์สิทธิ์และระดับบ่มเพาะเพิ่มขึ้น ทว่าในท้ายที่สุดดวงวิญญาณคงเปลี่ยนกลายเป็นมารอย่างสิ้นเชิงและกลายเป็นมนุษย์ที่ไร้สติ ระหว่างทางหวังหลินขบคิดเงียบๆและเดินไปข้างหน้าช้าๆระยะหนึ่งเดือนนี้เขาไม่เห็นควันสีเทาประหลาดนั้นอีกครั้งเลย ทว่าไม่เพียงแต่สัมผัสวิกฤตจะไม่จางหายมันยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆที่เขาก้าวไปข้างหน้า ความคิดเช่นนี้วนมาหลายครั้งหวังหลินรู้สึกชัดเจนถึงสัมผัสวิญญาณที่โดนกวาดด้วยสายลมอ่อนๆแต่ไม่ว่าจะค้นหาหนักแค่ไหนก็ไม่อาจเจอต้นตอของสัมผัสวินนี้ได้ หวังหลินเหาะเหินไม่ได้ระยะหนึ่งเดือนนี้เขานำดวงวิญญาณออกมาลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า หลังจากมันเหินขึ้นไปในอากาศได้สองร้อยฟุตดวงวิญญาณก็แตกสลาย เมื่อยืนอยู่บนผืนทรายหวังหลินสีหน้ามืดมนยิ่งควันสีดำเคลื่อนผ่านใบหน้าแต่ดวงตากระจ่างสดใส สงสัยว่าซือถูจะทำอย่างไรซือถูเดินบนเส้นทางชั่วร้ายหากเขาอยู่ที่นี่คงได้ประโยชน์บางอย่างแน่นอน หวังหลินขบคิดพลางยกแขนขึ้นมาคว้าใบหน้าเส้นได้สีดำหลายเส้นโผล่ออกมาและเข้าสู่แขนขวา เมื่อมองควันสีดำในมือหวังหลินสัมผัสกลิ่นอายเศษสมานจากมันได้ พลังมารดวงตาส่องสว่างขึ้นและบทขยี้อย่างโหดร้าย พริบตาเดียวควันสีดำก็พังทลายและแพร่กระจายออกมาปกคลุมพื้นที่พันฟุตและค่อยๆหายไป หวังหลินหยุดเคลื่อนไหวพลางจ้องมองพลังมารที่กำลังสลายและเกิดความคิดขึ้นมา เป็นไปได้ว่าข้าจะทำแบบนี้ได้หวังหลินขบคิดจากนั้นก้าวเดินข้างหน้าเรื่อยๆเขาไม่รู้ว่าจะต้องไปที่ไหนในดินแดนทะเลทรายไร้ขอบเขตแห่งนี้ไม่มีทิศทางว่าเขาอยู่ทางใด หวังหลินทำได้เพียงเดินไปเรื่อยๆเพื่อหาทางออก เวลาผ่านไปอีกครั้งอีกหนึ่งเดือนผ่านไปในพริบตาหลังจากถูกขังไว้ที่นี่สองเดือน ควันสีดำเข้าล้อมรอบหวังหลินมองไกลๆหวังหลินดูตัวเล็กและคล้ายเทพปีศาจ เขาค่อยๆเดินไปข้างหน้า ตอนที่สี่สิบห้าไล่ล่าสอง วันนี้หวังหลินหลับตาเดินไปข้างหน้าด้วยท่าทางมืดมน แต่จังหวะนั้นสัมผัสวิญญาณเจือจางกว่าใส่เขาเร็วมาก หวังหลินเดินไม่หยุดพลางพึมพำครั้งที่เก้า ระยะเวลาสองเดือนนี้สัมผัสวิญญาณกวาดใส่มาเป็นครั้งที่เก้าแล้ว สิ่งที่หวังหลินกดดันมากกว่าเดิมก็คือสัมผัสวิญญาณนั้นแตกต่างทุกครั้งชัดเจนว่ามาจากคนเก้าคน ผ่านไปสามลมหายใจสัมผัสวินก็ถอนออกมาและกวาดผ่านหวังหลินอีกครั้ง หวังหลินสงบนิ่งเดินหน้าต่อไป จากนั้นเงยศีรษะมองออกไปไกลดวงตาส่องสว่างและพึมพำกับตัวเองยังไม่พอ ยามที่เดินผ่านทะเลทรายแห่งนี้เมื่อมันไม่มีดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์จึงสูญเสียการจับเวลาไป หากไม่ใช่เพราะหวังหลินคุ้นชินกับความโดดเดี่ยวมานานเขาคงบ้าไปแล้ว พอเทียบกับความอ้างว้างที่นี่แล้ว การบ่มเพาะนานหลายสิบหรือหลายร้อยปีในดินแดนเทพโบราณถือว่ามีมากกว่าอีก ความอ้างว้างที่นี่ไม่ได้มากมายนัก ขณะเดินเหินร่างหวังหลินค่อยๆหายเข้าไปไกลราวกับสามารถเผยความโดดเดี่ยวในใจออกมาได้ หนึ่งคนหนึ่งโลกตั้งอยู่เงียบๆเดินบนทางไร้จุดสิ้นสุด หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหวังหลินเดินผ่านทะเลทรายสีดำมาหกเดือนเซียนธรรมดาคงจะบ้าไปแล้ว นี่ไม่ใช่การฝึกตนแต่เป็นการเดินบนโลกไร้ผู้คนไปเรื่อยๆพร้อมกับมีแรงกดดันของการอยู่คนเดียว อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรต่อหวังหลิน ทะเลทรายสีดำขยายออกไปไร้จุดสิ้นสุดสัมผัสวิญญาณหนึ่งกวาดผ่านหวังหลินไป วินาทีนั้นหวังหลินพลันเงยศีรษะสายตาเต็มไปด้วยความหนาวเย็น สัมผัสวิญญาณที่สามสิบสองข้ามีพลังมารพอแล้ว หวังหลินตอนนี้ปกคลุมอยู่ในสายหมอก คลุมตัวเองด้วยพลังมารเหมือนเปลวเพลิงสีดำโกรธเกรี้ยวในทะเลทราย สัมผัสวินกวาดผ่านไม่กี่ลมหายใจต่อมาสัมผัสวิญญาณที่สามสิบสองนั้นก็ล่าถอยอย่างรวดเร็ว แต่ในจังหวะที่มันผ่านหวังหลินพลังมารจากหวังหลินก็ระเบิดออกมา หวังหลินรอคอยมาครึ่งปีรวบรวมและสังเกตมาครึ่งปี ช่วงเวลาครึ่งปีนี้หวังหลินรอคอยพลังมารอย่างเงียบๆที่ปรากฏขึ้นตามธรรมชาติและเก็บมันเอาไว้ หวังหลินต้องระมัดระวังไม่ปล่อยให้พลังมารส่งผลกระทบต่อวิญญาณดั้งเดิม และในตอนนี้จึงระเบิดมันออกมาทั้งหมด เพลิงมารพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าราวกับกำลังเผาไม่เงามารยักษ์ย้ายปรากฏขึ้น พยายามกลืนกินสัมผัสวิญญาณที่กำลังล่าถอย เมื่อส่วนหนึ่งของมันถูกกลืนกินไปหวังหลินรู้สึกถึงพลังต้นกำเนิดเย็นเยียบเข้าสู่จิตใจผ่านพลังมาร สัมผัสวิญญาณนั้นหดลงอย่างรวดเร็วและใช้วิธีการบางอย่างเพื่อหลบหนีจากเพลิงมาร กำลังหลบหนีออกห่างไปไกล ในแววตาหวังหลินกระพริบเย็นเยียบเขารอคอยมาหกเดือนเพื่อจังหวะนั้นและทุกอย่างยังอยู่ในแผน เมื่อสัมผัสวิญญาณหนีหวังหลินอ้าแขนออกความอดทนตลอดครึ่งปีถูกปลดปล่อยด้วยเสียงคำราม ในเสี้ยววินาทีนั้นพลังมารทั้งหมดรอบตัวเขาแพร่กระจายออกไปอย่างบ้าคลั่งขณะหวังหลินยืนอยู่ที่นี่ ควันสีดำหลายเส้นโผล่ออกมาจากร่างกายแพร่กระจายปกคลุมพื้นที่หลายพันฟุต ในที่สุดร่างที่แท้จริงหวังหลินก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ใครก็ตามที่คุ้นเคยกับหวังหลินคงอ้าปากค้างเมื่อเห็นเขาตอนนี้ หวังหลินในตอนนี้ยังมีเสื้อผ้าเหมือนเดิมเส้นผมยาวดำขับดุนน้ำหมึกและพริ้วสวายในอากาศ ใบหน้าจมลึกเพียงแค่ชำเลืองมองก็ดูเหมือนถุงกระดูก ดวงตาจมลึกเป็นรอยเลือดสีดำหวังหลินดูไม่เหมือนเซียนธรรมดาอีกแล้วแต่เป็นเซียนมาร เพิ่มเติมกับอารมณ์รุนแรงรอบหวังหลินจึงทำให้เขาดูแตกต่าง ปกติแล้วการรวบรวมพลังมารครึ่งปีคงไม่เปลี่ยนหวังหลินแบบนี้และเขาคงไม่สามารถรวมพลังมารได้มากนัก หวังหลินต้องบ่มเพาะเป็นสิบปีถึงจะบรรลุผลลัพธ์คล้ายๆกัน ที่ทำได้เพราะเขาไม่ใช่เซียนผู้มีคุณธรรมหวังหลินยืนอยู่ทั้งสองฝั่งด้านดีร้ายในระยะการฝึกเซียนมากกว่าพันปี โดยเฉพาะตอนที่เขาใช้ดัชนีมารซึ่งจะทำให้เขากลายเป็นเซียนมารขึ้นในทุกขณะ หวังหลินต้องไปให้สุดเพื่อใช้วิชาอันทรงพลัง ขณะสองแขนอ้าออกดวงตาปลดปล่อยจิตสังหารเข้มข้นพลังมารขยายไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่สัมผัสวิญญาณนั้นกำลังจะหนีหวังหลินร้องคำรามออกมา เบื้องหน้าเสียงคำรามพลังมารไร้ที่สิ้นสุดพลันแตกสลายแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว มันแพร่กระจายจนปกคลุมพื้นที่หลายแสนลี้ห่อหุ้มสัมผัสวิญญาณนั้นไว้ข้างใน หากมีแค่นี้คงไม่พอให้หวังหลินบรรลุจุดประสงค์มันแค่ก้าวที่สองยังมีก้าวที่สาม หวังหลินก้าวเท้าปรากฏหลุมลึกขึ้นมาพุ่งตัวออกไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงสุดราวกับเป็นประกายสายฟ้า ขณะเดียวกันเส้นเลือดสีดำบนใบหน้าพลันเคลื่อนไหวแขนขวาสร้างผนึกชี้ดัชนีมารใส่ท้องฟ้า หวังหลินหยิบยืมพลังของดัชนีมารเพื่อควบคุมพลังมารในโลกให้เคลื่อนไปด้วยกัน วินาทีนั้นความคิดพลันชัดเจน มันคือช่วงเวลาแห่งความจริงแต่ละลมหายใจพลังมารจะสูญสลาย หากเขาไม่สามารถหาต้นตอของพลังดั้งเดิมได้ครึ่งปีที่ผ่านมาจะล้มเหลว ความเร็วพุ่งขึ้นถึงจุดสูงสุดพลางพุ่งไปข้างหน้าดุจอุกกาบาตเข้าตรงตำแหน่งที่เขากักขังสัมผัสวินเอาไว้ หากมองจากเบื้องบนคงจะเห็นฉากเหตุการณ์น่าตกตะลึงนี้ได้อย่างชัดเจน พลังมารปกคลุมพื้นที่นับแสนลี้กำลังเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง ทว่าวงกลมพลังมารก็กำลังสลายไปอย่างรวดเร็ว เงาร่างสีดำเคลื่อนไหวดุจสายฟ้าภายในขอบเขตพลังมาร เห็นแต่เพียงภาพติดตาเท่านั้นจนมองไม่เห็นร่างที่แท้จริงของเงานี้ หวังหลินต้องออกไปจากทะเลทรายสีดำแห่งนี้สัมผัสวิญญาณที่กวาดผ่านเข้ามาคือกุญแจสำคัญ ทว่าหวังหลินไม่สามารถตามรอยสัมผัสวิญญาณได้ แม้จะไม่รู้ว่าทำไมสัมผัสวินอื่นไม่เกิดปฏิกิริยาอันใดหวังหลินก็ไม่กล้าลองดี เขาอดทนและรอคอยเท่านั้นแต่ไม่ได้มีเวลารอได้เป็นสิบปีไม่ต้องกล่าวถึงโจยี่เลย แม้แต่ช่วยซือถูหนานถอนพิษก็ทำไม่ได้แล้ว ครึ่งปีก่อนหวังหลินสังเกตสิ่งผิดปกติได้ตอนที่รวมพลังมารและบทขยี้มัน เมื่อพลังมารกระจายออกไปหวังหลินรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในมิติว่าง เขาพอจะเข้าใจว่าสถานที่แห่งนี้อยู่ในมิติว่าง หวังหลินแพร่กระจายสัมผัสวิญญาณออกมาและมันก็กระจายไปมากกว่าพันฟุตทันทีโดยไร้สิ่งกีดขวาง การค้นพบนี้เปิดประตูบานใหญ่แก่ความสับสนของหวังหลิน การจะรวบรวมพลังมารให้มากขึ้นและเก็บมาด้วยเวลาอันสั้นเขาต้องใช้ดัชนีมารเพื่อดูดซับอย่างเฉียบขาด หวังหลินดูดซับมันอย่างรวดเร็วเพียงพอให้กลายเป็นเซียนมารที่แท้จริง ซึ่งทำให้เขามีพลังมารอันทรงพลังแต่ราคานับว่าสูงนักไม่เพียงแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่เปลี่ยนไป ตอนนี้เขามีเจตนาชั่วร้ายในร่างด้วย วินาทีที่หวังหลินเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสัมผัสวินก็แพร่กระจายออกไปหลายแสนลี้ ขณะที่พลังมารกำลังสูญสลายไประยะห่างก็สั้นลงอย่างรวดเร็ว สัมผัสวิญญาณที่แพร่กระจายภายในพลังมารไม่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาจากทะเลทราย แต่หวังหลินรู้ว่าเมื่อสัมผัสวินหลุดออกไปนอกขอบเขตพลังมารมันจะทำให้ทะเลทรายเกิดการตอบสนอง สัมผัสวิญญาณที่กำลังหนีไปพลันหยุดชะงักมันไม่หนีอีกแล้วแต่พุ่งขึ้นใส่ท้องฟ้าแทน มันถูกตัดการเชื่อมต่อดวงตาหวังหลินส่องสว่างวาบเขาคาดคิดว่าอีกฝ่ายจะทำเช่นนี้ไว้แล้ว เมื่อตัดสัมผัสวิญญาณออกไปตำแหน่งจะไม่โดนพบเจอ หวังหลินกระอักโลหิตคำโตโลหิตส่องประกายและหวังหลินกระโจนเข้าไป กระพริบวูบวาบพุ่งไปข้างหน้า หลบหนีโลหิต วิชาหลบหนีโลหิตคือการทำให้ตัวเองบาดเจ็บแลกเปลี่ยนด้วยการเพิ่มความเร็วเกินขีดจำกัด ที่หวังหลินไม่ใช่มันเข้าต่อกรกับสายลมเมื่อครึ่งปีก่อนเพราะสายลมดูดซับควันสีเทาอย่างต่อเนื่องและเพิ่มความเร็วอยู่เรื่อยวิชาหลบหนีโลหิตเพียงแค่เพิ่มความเร็วในระยะเวลาสั้นๆหวังหลินคงไม่เอามาใช้เพื่อหลบหนี แสงสีแดงโลหิตกระพริบวาบความเร็วหวังหลินเพิ่มพูนขึ้นมหาศาล ไม่สนสัมผัสวิญญาณที่ถูกตัดขาดออกไปเคลื่อนที่พุ่งเข้าใส่ตำแหน่งสัมผัสวินจากมา หยิบยืมพลังมาเหลืออยู่น้อยนิดพุ่งออกไปไล่ตามหลังสัมผัสวิญญาณนั้น ห่างออกไปไกลร่างเงาขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นภายในสายตาหวังหลิน